Case study เลยจะไปฟัง case study วันนี้เป็นเคสที่1023 1023 สาวรำวงหรือสาวโรงงาน
อืม
ในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2547 ลูกก็ได้เข้าเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาครั้งแรก เพราะสามีลูกซึ่งเป็นชาวเยอรมัน
อืม
ได้จูนคลื่นไปพบช่อง DMC โดยบังเอิญ
อืม
นับตั้งแต่นั้นมาลูกจึงได้พบแสงสว่างของชีวิต สิ่งใดที่ยังไม่เคยรู้สิ่งใดที่ยังไม่เคยเห็น ลูกก็ได้รู้ได้เห็นที่ช่องนี้ช่องเดียวจริงๆค่ะ
อืม
ปีถัดมาวัดพุทธแฟรงก์เฟิร์ตก็บังเกิดขึ้นที่ประเทศเยอรมนี บุญแรกที่ลูกได้ร่วมทำคือ บุญขยายจานดาวธรรมไปสู่ชาวโลก ลูกมีความรู้สึกว่า ความรู้ที่ได้จากโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยานี้เป็นประโยชน์มากค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของกฎแห่งกรรม และลูกขอถือโอกาสนี้ กราบความเมตตาจากพระเดชคุณหลวงพ่อ ฝันในฝันเรื่องราวของลูกดังนี้ค่ะ ลูก เกิดมาในสังคมเกษตรกรรม โดยทำนาเป็นอาชีพหลัก คุณพ่อมีอาชีพเสริม
อืม
ตั้งคณะสาวรำวง มีสาวงามมาสมัครเป็นสาวรำวงประจำคณะมากมาย และท่านยังฝึกให้ลูกชายเนี่ย
ร้องเพลง
เป็นนักดนตรี
อืม
และฝึกพี่สาวสองคนให้เป็น
รำวง
สาวรำวงด้วย
<laughs>
คณะรำวงของคุณพ่อดังมาก
ครับ
ตอนนี้ดังไปทั่วโลกแล้ว
ครับ
ท่านจึงนำวงดนตรีตะเวนไปแสดงตามอำเภอต่างๆนี่ดังผ่าน
อืม
DMC
ครับ <laughs>
บางครั้งเล่นข้ามจังหวัดไปเลยก็มี
โอ้
ดังมากเลยสาวรำวง ดังมาจนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่ง คือจุดล่มสลาย ไม่มีสาวๆในวงเหลืออีกเลย เพราะว่า ไปแต่งงานกันหมด ได้พบเนื้อคู่ อยู่ในวงคณะรำวงนั่นแหละ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็พบรักกับหนุ่มนักดนตรีในวง
<laughs>
หันไปหันมาก็อยู่ในวงนั่นแหละ คุณพ่อ จึงหันมา รับเลี้ยงฝูงวัว
โอ้โห
โดยตกลงกับเจ้าของวัวว่า
อืม
จะเลี้ยงให้ฟรี
อืม
ไม่เอาค่าจ้าง
ฮะ
แต่ถ้าวัวตัวใดออกลูกมาก็ให้แบ่งคนละตัว
เออ
คุณพ่อเลี้ยงวัวจนกระทั่งมีวัวเป็นของตัวเองหลายตัว
อืม
แล้วก็จะทยอยขายวัวเพื่อแลกกับเงินไปทีละตัว
อืม
เลี้ยงวัวอยู่ประมาณ2 ปีก็เลิก แล้วก็ไปทำงานที่ประเทศตะวันออกกลาง
อืม
พอมีเงินก็กลับมา
นี่
ตั้งวงดนตรีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
เออ
คราวนี้วางแผนให้พี่ชายคนที่5ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าวง
นี่
คุณพ่อมีฝีมือเล่นดนตรีไทยดีมาก
อืม
เล่นได้ทุกชนิด ปัจจุบันอายุได้75 ปีก็ยังเล่นอยู่
อืม
ท่านบอกท่านรักดนตรีมากเลย จะไม่ขอเลิกตราบใดที่ยังเล่นไหว พี่ชายคนที่5ซึ่งเป็นหัวหน้าวงแทนคุณพ่อ เป็นคนมีพรสวรรค์ในการเล่นดนตรีวาดภาพและงานปั้น พี่ชายชอบวาดรูปพระและก็ปั้นพระ วันหนึ่งพี่ชายไปเลี้ยงวัวในป่าแต่ดินเหนียวปั้นเป็นรูปองค์พระ สูงประมาณหัวเข่า พอดินเหนียวแห้งก็คงเป็นรูปองค์พระอย่างนั้น ต่อมาไม่กี่วันมีชาวบ้านมาบอกคุณแม่ว่าลูกชายไปปั้นองค์พระทิ้งไว้จะเกิดอาเพศ
อืม
ทำให้ฝนแล้งไปตกต้องตามฤดูกาลทั้งๆที่เป็นช่วงฤดูฝน ให้พี่ชายไปทุบองค์พระทิ้งเสีย เมื่อไปทุบแล้วฝนจึงได้ตกลงมาตามปกติ
เออ
เนี่ย
เออ
มั่วเด้อ
<laughs>
คุณแม่มีลูก9 คน ตัวลูกเป็นคนที่8เป็นลูกผู้หญิงคนสุดท้าย มีน้องชายคนเล็กอีก1 คน คุณแม่เคยเป็นอัมพาตตอนคลอดลูกถึง2 ครั้ง ครั้งแรกตอนคลอดลูกสาวคนที่6ครั้งที่2ตอนคลอดลูกชายคนที่ 9แต่เป็นไม่นานก็สามารถเดินได้เป็นปกติ
อืม
คุณแม่มีชีวิตที่ลำบากต้องทำงานหนัก จริงๆแล้วครอบครัวของเราน่าจะร่ำรวย เพราะว่าพ่อทั้งทำนาและก็มีคณะสาวรำวงด้วยแต่ก็ไม่รวย
อืม
กลับยากจนติดอันดับ
<laughs>
ต้นๆของหมู่บ้าน คุณแม่ต้องไปหาทรัพยากรธรรมชาติเช่นกุ้งหอยปูปลา ของป่าและผักต่างๆมาทำเป็นอาหารเลี้ยงลูกไปตามมีตามเกิด
อืม
และยังต้องช้ำใจในความเจ้าชู้ของคุณพ่ออีก
อืม
คุณแม่จึงหาทางออกในการดื่มสุราเพื่อประชดคุณพ่อแต่ก็แก้ไขอะไรไม่ได้ ซ้ำยังทำให้คุณแม่ติดสุราด้วยค่ะ
อืม
คุณแม่ดื่มสุราหนักมาโดยตลอดจนป่วยหนักต้องเข้าโรงพยาบาล แต่นอนซมลุกไม่ไหว เวลาขับถ่ายก็ต้องพยุงกันขับถ่ายบนเตียง แต่แล้ววันหนึ่งขณะที่ลูกเฝ้าไข้คุณแม่อยู่นั้น จู่ๆคุณแม่ก็มีแรงลุกขึ้นนั่ง แล้วคุณแม่ก็พูดกับลูกว่าไปเอามีดมาเร็ว จะไปทำปลา
อ่า
หาปลาได้มาเยอะแยะเลย
โอ้
ลูกตกใจเมื่อเห็นท่านเพ้อแบบนี้ ต่อมาไม่กี่วันคุณแม่ก็เสียชีวิตด้วยวัยเพียง65 ปี ตอนคุณแม่เสียชีวิตใหม่ๆลูกฝันเห็นคุณแม่ลำบากมาก ไม่มีเสื้อผ้าใส่ไม่มีบ้านอยู่ต้องนั่งตากฝน ลูกจึงทำบุญอุทิศไปให้ท่านเรื่อยๆลูกฝันเห็นคุณแม่อีกครั้งหนึ่งท่านมีผ้าสวมใส่ มีหน้าตาสดใส กว่าเดิม กลางปี 2548ลูกก็ได้ฝันถึงคุณแม่อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ฝันว่ามีพระสงฆ์4 รูป พาลูกไปหาคุณแม่ ท่านมีบ้านเป็นของตัวเอง มีอาหารมีชีวิตที่ดีขึ้น ในฝันคุณแม่บอกลูกว่าอยากให้ลูกต่อเติมบ้านและซ่อมแซมบ้านให้ท่านอีก
อืม เออ
นี่ก็เป็นความฝันนะจ๊ะของลูกครูวิทยายังฝันเลย
ครับ เอ๊ะ
เมื่อไม่กี่วันเนี่ยสัก
ครับ
เกือบอาทิตย์มั้ง
ครับ
นานๆจะฝันให้เขาทีฝันนิดเดียว
<chuckles>
ฝันว่า บอกให้ เขตในมั้งเขตในหรือเขตนอก ให้ไปเคลื่อนย้ายภูเขา
<chuckles>
สูงขนาดดอยสุเทพปุยอะ ใหญ่ขนาดนั้นนะ
โอ้โฮ
เขาก็ไปเคลื่อนนะ
อืม
เคลื่อนภูเขามานะ บอกนะเอาไปไว้ริมแม่น้ำนะ
อืม
เคลื่อนได้ไปถึงริมแม่น้ำนะ
เออ
กำลังขึ้นเดินตรวจงาน บนภูเขา นึกเก่งเหมือนกันนะเคลื่อนภูเขามาได้
อืม
ถึงริมแม่น้ำมองไปที่ชายหาด แล้วก็ตื่น
อา
ไม่น่าเลย
อืม
นึกว่าจะรวย ทำไมฝันอย่างนี้ก็ไม่ทราบสั้นๆนิดเดียว
เออ
เนี่ยที่บอกให้เผื่อใครเอาไปตี เคลื่อนภูเขาไปติดริมแม่น้ำติดชายหาดเลย แล้วเห็นไอ้หนุ่มสองคนมันทะเลาะกันอยู่ที่ชายหาด
ครับ
กำลังจะเดินไปห้ามมาตื่นก่อนทะเลาะกันทำไมเนาะ น้องชายคนที่9พอคลอดออกมาแล้วไม่มีลมหายใจ ทุกคนรออยู่นานจนกระทั่งแน่ใจว่าทารกคงเสียชีวิตแล้วจึงคิดจะเอาไปฝัง
อืม
โดยให้สัปเหร่อประจำหมู่บ้านเป็นคนจัดการ แต่คุณแม่ไม่ยอมด้วยความรักลูก คุณแม่ได้ขอร้องว่าอย่าเพิ่งเอาไปฝังเลย รอดูอีกสักวันหนึ่งเถอะ
ครับ
เผื่อลูกชายจะฟื้นขึ้นมาเป็นปกติได้
โอ้
ก็เป็นความหวังของแม่
อืม
วันต่อมาก็ยังไม่ฟื้น สัปเหร่อก็จึงบอกให้เอาไปฝังได้แล้ว
อืม
คุณแม่ก็ร้องไห้กอดลูกชายไปแนบอกตลอดเวลา
อืม
ทุกคนก็ตามใจท่าน เวทนาเห็นท่านนอนกอดลูกชายที่ตายแล้ว ซ้ำตัวเองยังเป็นอัมพาตอีก
โอ้
พอวันที่3คุณแม่ก็เห็นท้องลูกชายเหมือนมีการเคลื่อนไหว
เฮ้
ขยับขึ้นลง
เออ
คิดว่าลูกชายคงจะฟื้นแล้ว
อืม
แต่ก็ไม่แน่ใจนัก จึงได้หยิบสำลีที่อยู่ใกล้มือนำมาแตะที่จมูก
ฮะ
ปรากฏสำลีปลิวออกไปตามแรงของลมหายใจ เมื่อแน่ใจว่าลูกชายฟื้นคืนมาแล้ว คุณแม่ได้เรียกทุกคนมาดู แล้วทารกก็บอกว่ายังไม่ตายยังไม่ตาย
<laughs>
ปัจจุบันน้องชายยังมีชีวิตอยู่
เออ
อายุได้36ปีแล้ว ตัวเองไปอายุได้17ปีก็จากบ้านนาเข้ามาหางานทำในเมือง มาทำงานในเมืองหลวง ได้เป็นสาวโรงงานสมใจ ที่จังหวัดสมุทรปราการเพราะลูกฝันเนี่ยที่จะเป็นสาวโรงงานมานานแล้ว
สา
วันหนึ่งลูกกับเพื่อนสาวที่สนิทกันได้เข้ามาเที่ยวในกรุงเทพ ขณะนั่งอยู่ในรถเมล์ ทันใดนั้นสายตาลูกก็ได้พบกับภาพพระภิกษุรูปหนึ่งที่ติดไว้บนรถ
อืม
ลูกมองภาพนั้นเหมือนตกอยู่ในภวังค์ และลูกก็ทึกทักในใจว่า เราเป็นลูกหลานของท่าน สายตาท่านที่ลูกมองสบตาโดยนั้นมีอำนาจลึกๆทำให้ลูกขนลุกไปทั้งตัว
อืม โอ้โห
ลูกมารู้สึกตัวอีกทีตอนที่เพื่อนสะกิดบอกให้ลงจากรถ
อืม
ลูกรีบอ่านอักษรใต้ภาพนั้น เขาเขียนไว้ว่าพระมงคลเทพมุนี
อืม
ภาพนั้นยังคงติดตาติดใจลูกตลอด3 วัน ต่อมาลูกก็ได้พบภาพท่านอีกครั้งสมใจ ลูกเห็นภาพท่านที่ปกของนิตยสารฉบับหนึ่งซึ่งตกอยู่กับพื้น
อืม
ลูกดีใจมากเก็บภาพขึ้นมาพร้อมกับน้ำตาที่ซึม จนผู้คนที่เห็นนึกแปลกใจว่า ดีใจอะไรนักหนาแค่ เก็บหนังสือได้
แหว ครับ
ลูกนำเฉพาะภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่มาทำความสะอาด แล้วก็นำมาติดไว้บนหัวนอนสวดมนต์และกราบท่านทุกคืน ลูกรู้สึกเหมือนตัวเองมีที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวแล้ว เพราะฉะนั้นใครเนี่ยมีรูปภาพท่านก็ดีรูปหล่อก็ดีเหรียญก็ดีเนี่ยให้เคารพกราบไหว้บูชาท่านเถิด เดี๋ยวบารมีธรรมของท่านจะคุ้มครอง ท่านจะเอาเราเนี่ยไปไว้ในกลาง ธรรมกายของท่านเลย แล้วก็ จะประกอบวิชาธรรมกาย ปกป้องผองภัย ป่วยก็หายนายก็รักจนก็รวยนี่
ครับ
วันหนึ่งลูกได้ไปเยี่ยมเพื่อนเก่าที่พระประแดง ปกติจะอยู่คุยกันจนถึงเย็น แต่วันนั้นลูกนึกอยากกลับบ้านเร็ว ขณะที่นั่งในรถเมล์ลูกเห็นภาพของหลวงปู่เกิดขึ้น ในใจตลอดทาง
อืม
พอถึงบ้านพักยังไม่ทันหายเหนื่อยก็เกิดเสียงเอะอะสับสนอลหม่านว่าไฟไหม้ พร้อมกับเปลวไฟที่ลุกโหมกระหน่ำอย่างรวดเร็ว อีกไม่เกิน20 เมตร
อืม
ไฟก็จะไหม้ลามมาถึงบ้านลูกซึ่งเป็นบ้านไม้ด้วย
โอ้
ลูกจึงได้รวบรวมสติ แล้วก็รีบขนข้าวของที่จำเป็นออกให้หมด ขณะที่ไฟกำลังลามเข้ามาที่เพิงหลังคาบ้านของลูก ทันใดนั้น
อืม โอ้
รถดับเพลิงก็มาถึงพอดี
โอ้
สามารถฉีดน้ำสกัดไฟไว้ได้
โอ
บ้าน้ลูกจึงรอดมาได้อย่าง
บุญวิน
หวุดหวิด เมื่อไฟไหม้ผ่านไป
อืม
มาถึงปีพุทธศักราช 2541 ลูก
อืม
อยู่ว่างๆตัดสินใจแต่งงานครั้งที่สอง
อืม เฮ้อ
กับสามีชาวเยอรมัน
อืม
เมื่อลูกไปอยู่เยอรมันลูกก็ได้รับ ลูกสาวที่เกิดกับสามีคนแรกมาอยู่ด้วย และลูกก็ได้กำเนิดลูกชายที่น่ารักอีกหนึ่งคน สามีชาวเยอรมันลูกเขาเป็นคนที่ชอบเมืองไทยชอบศึกษาพระพุทธศาสนา
อืม
เขาจะมีความสุขมากที่ได้เข้าไปชมวัดต่างๆที่เมืองไทย ญาติพี่น้องสามีเป็นคนดีและรักตัวลูกทุกคน คุณพ่อสามีป่วยเป็นโรคมะเร็งตับแบบไม่รู้ตัวมาก่อน มารู้ก็ระยะสุดท้ายแล้ว ลูกได้สร้างพระจารึกชื่อให้กับพ่อของสามีหนึ่งองค์ ต่อมาอาการหนักขึ้นแต่พ่อของสามีก็ยังมีสติสัมปชัญญะดีมาก ลูกได้นำมหาสวรรณิธิมาให้ท่าน จับมือท่านได้พนมไว้และอธิบายถึงเรื่องบุญและอานิสงส์ของบุญให้ท่านฟัง ลูกได้สวดสรรเสริญมหาสวรรณิธิแทนพ่อสามี พอระยะสุดท้ายมาถึงท่านก็จากไปอย่างสงบไม่มีอาการทรมานใดๆแบบหลับแล้วไม่ตื่นค่ะ
อืม
ก็ทำถูกหลักวิชานะจ๊ะ คำถามลูกและพี่น้องมีวิบากกรรมอะไรถึงได้มาเกิดในครอบครัวที่ยากจนร่วมกันแต่ทำไมพี่น้องลูกจะมีเรื่องขัดเคืองใจทะเลาะตบตีกันเป็นประจำ คุณพ่อแม่และลูกๆจะมีวิบากกรรมอย่างไรที่ขายวัวไปเพื่อแลกกับเงินมาเลี้ยงครอบครัว ต้องทำอย่างไรถึงจะพ้นวิบากกรรมนั้นคะ เพราะเหตุใดคุณพ่อจึงมีพรสวรรค์ในการเล่นดนตรี และพี่น้องลูกที่ชอบเล่นดนตรีเขามาจากคนธรรพ์หรือเปล่าคะ
<chuckles>
คุณพ่อและพี่ชายมีวงดนตรีต้องทำพิธีไหว้ครูทุกปี ต้องใช้หัวหมูหรือไม่ก็ไก่ไหว้จะมีวิบากกรรมอะไรไหมคะ
เออ อืม
ถ้ามี ควรจะแก้ไขอย่างไรคะ พี่ชายคนที่ห้าต้องทุบองค์พระดินเหนียวที่ปั้นไว้ทิ้งไป จะมีวิบากกรรมหรือไม่ จะแก้ไขได้อย่างไรคะและถ้าไม่ทุบจะเกิดอาเพศจริงหรือไม่คะ
อืม
กรรมใดทำให้คุณแม่มีสามีเจ้าชู้มีชีวิตที่ลำบาก คุณแม่มีบุพกรรมอะไรร่วมกับลูกสาวคนที่หกและลูกชายคนสุดท้อง จึงทำให้เมื่อคลอดลูกทั้งสองคนแล้วต้องเป็นอัมพาตถึงสองครั้ง คุณแม่ตายแล้วไปไหน ตอนนี้คุณแม่มีความเป็นอยู่อย่างไรคะ มีอะไรฝากมาบอกถึงลูกบ้างคะ ความหวังลูกทั้งสองครั้งเป็นจริงอย่างไรคะ กรรมใดทำให้น้องชายมาเกิดมาแล้วต้องตายไป3 วัน และได้บุญอะไรจึงทำให้ฟื้นคืนมาอีก
อืม
เหตุใดลูกจะมีความรู้สึกว่าลูกเป็นลูกหลานหลวงปู่คะทั้งๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ลูกเคยสร้างบุญมากับหลวงปู่อย่างไรบ้างคะ กรรมใดลูกจะมาประสบกับเหตุการณ์ไฟไหม้ ลูกรอดมาได้เป็นเพราะบุญอะไร และการที่วันนั้นใจลูกเกาะเกี่ยวอยู่กับหลวงปู่ อนุภาพท่านได้ช่วยบ้างลูกรอดพ้นจากเหตุการณ์ไฟไหม้ใช่หรือไม่คะ คุณพ่อสามีตายแล้วเป็นไหน บุญจากการสร้างองค์พระและการได้มีโอกาสศึกษาเรื่องใจใสใจหมอง ก่อนที่จะเสียชีวิตนั้นช่วยท่านอย่างไรได้บ้าง
อืม
ถ้ามีอะไรฝากบอกถึงลูกและครอบครัวบ้างไหมคะ ทำไมสามียังชอบเมืองไทยชอบศึกษาประวัติของพระพุทธศาสนา เขาเคยเกิดในพระพุทธศาสนาหรือไม่คะ ลูกและสามีกับลูกๆอีก2 คน เคยสร้างบุญกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ ลูกชายลูกเก่ามาเกิดกับลูกเขามาจากไหนมีผังบวชหรือไม่คะ จำเรื่องราวและคำถามได้ไหมจ๊ะ
ยามได้ครับ
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า
ี
ลูกและพี่น้องมาเกิดในครอบครัวที่ยากจนร่วมกันเพราะ มีกรรมเสมอกัน เพราะในอดีตแต่ละคนก็ทำทานมาน้อยไม่สม่ำเสมอ ด้วยความตระหนี่นำมาส่งผลจ้า พี่น้องลูกต้องมีเรื่องขัดเคืองทุบตีกันเป็นประจำ เพราะขาดความเคารพกัน แล้วก็ไม่มีบุญอ่อนน้อมถ่อมตน เมื่อความเห็นไม่ตรงกันไม่ยอมกันยังกระทบกันในคำพูด แล้วก็ลงไม้ลงมือกันจ้ะ คุณพ่อแม่ขายวัวไปเพื่อแลกกับเงินมาเลี้ยงครอบครัว ก็จะทำให้มีวิบากกรรมต่างกันไปเช่น ถ้าขายวัวเพื่อให้เขาเอาไปฆ่าก็จะทำให้มี โรคภัยไข้เจ็บมารบกวนและละโลกก่อนวัยอันสมควร แต่ถ้าขายให้เขาเอาไปใช้งานก็จะไม่มีวิบากกรรมอะไรจ้ะ
อืม
ให้พ่อแม่สั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆทั้งทานศีลภาวนาเป็นต้น แล้วอุทิศบุญนี้ไปให้กับสัตว์ที่เราไปเบียดเบียนเขาไว้บ่อยๆจ้ะ คุณพ่อให้พรสวรรค์ในการเล่นดนตรี เพราะท่านเคยเป็นคนธรรพ์ในป่าหิมพานต์มาหลายครั้งแล้ว
อืม
นิสัยนี้จึงติดมาจ้า
<chuckles>
พี่น้องของลูกก็ชอบเล่นดนตรีเพราะ เคยเป็นคนธรรพ์ในป่าหิมพานต์หลายครั้งเช่นเดียวกันจ้า
โอ้โฮ
ทีมคนธรรพ์
ครับ <chuckles>
คุณพ่อและพี่ชายต้องไหว้ครูดนตรีโดยมีหัวหมูหรือไก่ไหว้ครูนั้น ถ้าเราไม่ได้ไปฆ่าเองหรือสายเขาฆ่า ก็ไม่เป็นไรเช่นไปซื้อมาจากตลาดที่เขาฆ่าแล้วจ้ะ แต่ถ้าสายเขาฆ่าหรือฆ่าเองก็จะทำให้มีวิบากกรรมปาณาติบาต เช่นทำให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บและอายุสั้นจ้ะ ถ้ามีก็จะต้องแก้ไขด้วยการสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนา หรือไปซื้อสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่ามาปล่อยบ่อยๆ แล้วอุทิศบุญกุศลนี้ไปให้กับสัตว์ที่เราไปเบียดเบียนเขาเอาไว้จ้ะ พี่ชายคนที่ห้าทุบดินเหนียวที่ปั้นพระแล้วทิ้งไปนั้น จะมีวิบากกรรมหรือไม่ขึ้นอยู่กับเจตนา ว่าลบหลู่ดูหมิ่นหรือเจตนาทำลายด้วยความไม่พอใจ ถ้ามีเจตนาดังกล่าวก็จะมีวิบากกรรมคือ ก็จะไปมหานรก
อืม
ไปถูกนายนิรยาบาลทุบตี ทำร้ายยาวนานทุกข์ทรมานมาก และถ้าหากมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะถูกทุบตีทำร้าย ถูกดูถูกดูหมิ่นเป็นต้นจ้ะ และที่พี่ชายทุบไปนั้นก็ไม่เกี่ยวกับการที่จะแก้อาเพศนั้นได้จ้ะ
อืม
ที่บอกว่า
ฝนไม่ตก
จะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลอะไร
ไม่ตก
ไม่เป็นจริงอย่างนั้น ถ้าใจสบายใจก็ให้มาสร้างพระประจำตัวประดิษฐานในมหาธรรมกายเจดีย์
ครับ อืม
แล้วก็ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาให้เห็นพระในตัวเป็นต้นจ้ะ คุณแม่มีสามีเจ้าชู้และลำบากมากเพราะ ทำทานมาน้อยด้วยความตระหนี่มาส่งผลให้ลำบาก และมีสามีเจ้าชู้เพราะกามกาเมเจ้าชู้ในสมัยที่เกิดเป็นผู้ชายก็เจ้าชู้อย่างเนี้ย มาส่งผลให้มามีสามีเจ้าชู้จ้ะ ลูกสาวคนที่หกและลูกชายคนสุดท้องก็ไม่ได้มีกรรมกับแม่ แต่แม่มีกรรมที่มัดสัตว์ส่งให้เขาฆ่าเป็นบางครั้งนำมาส่งผล ให้เป็นอัมพาตทั้งสองครั้ง แต่เนื่องจากกรรมไม่มากนักจึงทำให้เป็นแล้วหายได้จ้ะ คุณแม่ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาในช่วงแรก ลำบากอยู่ แต่ต่อมาก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ จึงทำให้มีความสุขสบายขึ้น โดยเป็นภูมิเทวาชั้นดี มีบ้านมีเสื้อผ้าอาหารที่เป็นต้นจ้า ท่านฝากอนุโมทนาขอบคุณโดยลูกที่ทำบุญอุทิศไปให้ท่าน เพราะถ้าไม่ได้ลูกทำบุญไปให้ท่านท่านก็จะลำบากมากจ้า ความฝันของลูกสองครั้งก็เป็นเรื่องจริงจ้า น้องชายมาเกิดมาตายได้3 วันแล้วฟื้นนั้น ความจริงเขายังไม่ตาย
อืม
แต่เขามีกรรมที่เคยจับลูกครอกของปลาตัวเล็กๆลูกครอกปลาตัวเล็กๆอ่ะ
อืม ครับ
แต่เป็นข้อครอก
ครับ
นี่ ครอกชีวิตนี่ไง
ครับ
เป็นฝูงมาทำอาหารกิน
เออ
ประสงค์ผลให้ดูเหมือนกับตายเคยเห็นปลาลูกคอกไหมจ๊ะตัวเล็กๆจับมากิน
ครับเห็นใช่ครับ
มาส่งผลตอนนี้
โอ
จึงทำให้ดูเหมือนตาย
้ ครับ
แต่ความจริงแค่สลบไปเท่านั้น แต่มาฟื้นขึ้นมาได้ด้วยบุญที่ทำทานด้วยยา
อืม
ที่แจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้าน มาตัดรอนวิบากกรรมดังกล่าวจ้ะ
ครับ
แต่ลูกน่ะ เพราะฉะนั้นใครเจ็บป่วยนี่นะ
ครับ
ให้มาถวายยารักษาโรคซะ ตัวลูกมีความรู้สึกว่าเป็นลูกหลานหลวงปู่ทั้งๆที่ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนนั้น ก็เพราะตัวลูกมีสายบุญที่เคยทำมากับพระเดชคุณหลวงปู่และหมู่คณะ จึงทำให้รู้สึกอย่างนั้นจ้ะ ลูกต้องมาประสบเหตุการณ์ไฟไหม้พระวจีกรรม ในอดีต
อืม
ได้เคยไปสาปแช่งเขาไว้ด้วยความโกรธว่าให้ไฟไหม้บ้าน เรื่องเป็นว่าเพื่อนบ้านจุดขยะทำให้ควันเหม็นคลุ้ง
โอ้โห
จึงโกรธได้แช่งไปดังกล่าวมาส่งผลจ้ะ
โอ้
แต่รอดมาได้เพราะบุญที่ทำไว้กับหลวงปู่และหมู่คณะ
โอ้
รวมทั้งใจที่เกาะเกี่ยวกับหลวงปู่ในวันนั้น มาคุ้มครองเอาไว้ ทำให้แค่ ประสบเหตุการณ์หวาดเสียว
กัน ดีแวดติดดิน
แค่หยองหยองแต่ไม่เป็นไรจ้ะ
<laughs>
คุณพ่อสามีตายแล้วไม่ฟื้น
อืม
ก็ไปเป็นอากาศเทวา มีวิมานสีทองในบุญที่สร้างองค์พระก่อนตาย
สาธุ
ทำให้ใจท่านใสมาคุ้มครอง ส่งผลให้มาเป็นอากาศเทวากร
อืม
ทั้งที่ท่านมีกรรมดื่มสุราต้องไปอบายเนี่ย
โอ้
เสวยสุขก่อน
ครับ
แต่ก็ฝากอนุโมทนาขอบคุณมาเจอลูก ซึ่งเป็นสไปที่ได้สอนให้ท่านทำบุญและทำใจให้ใส จึงทำให้ท่านได้มาอยู่ตรงนี้และฝากความระลึกนึกถึงทุกคนว่าท่านมีความสุขสบายดีจ้ะ
อืม
สามีชอบเมืองไทยและชอบศึกษาพระพุทธศาสนาพระ สามีเคยสร้างบุญกับหมู่คณะแต่ไม่ได้อธิษฐาน
อืม
เพราะคิดว่าทำบุญไปแล้วก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องอธิษฐานอะไร
เออ
แค่สร้างบุญเท่านั้นก็เพียงพอ
ครับ
จึงทำให้พลัดหลงออกไปอยู่นอกบุญญาเขตจ้ะ ส่วนการชอบเมืองไทยก็เป็นเรื่องของปัจจุบันจ้ะ เมื่อชอบตัวลูกก็เลยชอบเมืองไทย เพราะลูกเป็นชาวไทย
<laughs>
นี่ตอนนี้เราส่งออกเลยนะ export สาวไทยที่สวยงามที่สุดในโลก
กล่าว
ตัวลูกสามีและลูกอีกสองคนเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมา โดยเป็นกองเสบียง ประเภทบางครั้งก็ตามอารมณ์บางครั้งก็ตามกำลัง บางครั้งก็เต็มกำลัง บางครั้งก็งอน
นี่
ไม่ทำเลยด้วยความน้อยใจจ้ะ
นี่ อืม
ใครเคยงอนบ้าง ไม่มีเนาะ
<laughs>
ลูกชายก่อนมาเกิดก็มาจากที่
สว่าง
สว่างระดับหนึ่ง
ครับ
มี บุญ มีผังบวชช่วงสั้นจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ และอธิษฐานจิตตานติไปดุสิตบุรี วงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
สาธุ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของเคสสตี้ สั้นๆสำหรับคืนนี้